สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน พบกันอีกครั้งกับช่อง Jsport Soccer วันนี้ผมก็มีข่าวกีฬาที่น่าสนใจ มารายงานให้ฟังกันอีกเช่นเคยครับ
ผ่าฟอร์มช้างศึก เดอะตุ๊กชี้ กฤษดาเล่นกลางดีกว่า หน้าต้องปรับทั้งแผง เชียร์โจนาธารขึ้นชุดใหญ่ ปิยะพงษ์ ผิวอ่อน ตำนานแข้งทีมชาติไทย ผ่าฟอร์มทีมชาติไทยชุดใหญ่ที่ไปอุ่นเครื่องที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ยู เอ อี แพ้ซีเรียไป หนึ่งประตูต่อสาม และแพ้ ยู เอ อี ไป ศูนย์ประตูต่อสอง ระบุว่าทีมไทยชุดใหญ่ไปหนนี้ได้ประโยชน์มาก เห็นสไตล์ทีมตัวผู้เล่นที่ไปถือว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กำลังท็อปฟอร์มทั้งนั้น มาโน่โพลกิ้งต้องการทดสอบทีมดูว่าไปเล่นกับอาหรับจะเป็นยังไงบ้าง แม้คู่แข่งจะไม่ฟูลทีม แต่เห็นชัดเรื่องสไตล์ เกมกับซีเรียไทยทำได้ดีกว่า แต่ซีเรียเฉียบคมกว่า ส่วน ยู เอ อี เกมใกล้เคียง แต่ ยู เอ อี มีมิติเหนือกว่า เรื่องเทคนิคเราเล่นได้ สี่ห้า คน แต่ ยู เอ อี เล่นได้ทั้ง สิบเอ็ด คน เดอะตุ๊กกล่าวต่อไปว่าจากที่เห็นกฤษดากาแมนน่าจะเหมาะกับมิดฟิลด์ตัวรับมากกว่า ไปเจอกองหน้าตัวสูงใหญ่คล่อง มีปัญหาแม้จะเล่นดีแต่เล่นมิดฟิลด์ตัวรับดีกว่า แล้วหาเซนเตอร์จริงๆมาเล่น หรืออาจเล่นเซนเตอร์สามคน พรรษาเหมวิบูลย์ มานูเอล ทอมเบีย อีกคนสามารถดันโจนาธารเข็มดีมาได้ จุดตายของไทยคือการปิดพื้นที่ด้านข้าง ครอสมาจะโดนตลอด คือจะปิดไม่ให้ครอสมันยาก แต่เมื่อครอสมาแล้วจะป้องกันยังไง ทอมดูจะระแวง เพราะห่วงกฤษดาที่ไม่เด่นลูกกลางอากาศ อาเซียนเล่นได้แต่เอเชียต่างกัน ส่วนแดนกลางต้องมีฮาร์ดคอร์แบบเทคนิคสูง อย่างวีระเทพป้อมพันธ์ สอบผ่านเล่นหนักขึ้น เร็วขึ้น จ่ายพลาดยาก ทิติพันธ์พ่วงจันทร์ก็เล่นบู๊ดุดัน แต่เติมยังไงต้องดู วรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญไม่เหมาะเบาไป แดนกลางต้องเร็ว มาโน่ได้รับการบ้านไปเต็มๆ ส่วนแดนหน้าปิยพงษ์กล่าวว่าต้องแก้ไขมาก อย่างสุภชัยใจเด็ด เวลาได้บอลหลังลาย สอดขึ้นไปต้องยิงตัดเสาสอง ต้องมีเทคนิค โค้ชกองหน้าต้องไปบอก ต้องฝึก สุภชัยไม่ผิด แต่ต้องมีคนแนะนำเทคนิคทะลุลายของกองหน้า เพราะต้องยืนห่างจากโก หนึ่งถึงสอง ก้าว การยิงเสาสองยาก แต่ส่วนใหญ่ยิงได้ ยิงไม่ได้เป็นกองหน้าทีมชาติไม่ได้ สุภชัยเทคนิคที่แคบๆไม่ดี แต่ฝึกได้ ศูนย์หน้าต้องเล่นได้ทุกมิติ สรุปฟอร์มโดยรวมที่เห็นทอมเบียโอเค นิโคลัสมิเกลสันโอเค สไตล์แบ็กยุโรป วีระเทพโอเค ชนาธิป สรงกระสินธ์เด่น มีความมั่นใจหลังได้ลงสนาม ส่วนธีราทรบุญมาทันหนนี้ไม่เด่นมาก สุพนัทเหมือนตาต้องปรับปรุงแก้ไข สุภโชคสารชาติมีปัญหาต้องอีกเยอะพอไม่ได้มีเกม ลายการวิ่งเพี้ยนๆ สุภชัยต้องแก้อีกเยอะรูปเกมโดยรวมเราสู้ได้ แต่ขึ้นบอลช้า เจ็ด วินาทีคู่แข่งไปตั้งรับแล้ว
ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้เข้ามาชมคลิปนี้ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ